เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ warkyrie จะมาอธิบายสกิลตัวละครใหม่นะคะ ประจำซีซั่นสามนั่นเองนะคะ ตัวละครที่มีชื่อว่าจีนเกรสหรือว่าฟีนิกซ์นั่นเองนะคะ ทุกคนก่อนรับชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของตัวแม่ตัวมัมนะคะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Marvel Rivals บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง เติมได้ทางเว็บไซต์และ ไลน์ แอดเติมเกมถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
มาเดี๋ยวเรามาอธิบาย skill play กันเลยนะคะจีนเกรย์เนี่ยเป็นตำแหน่งด้วยฤทธิ์นั่นเองนะคะ ก็คือทุกคนเอาง่ายๆนะ ขอพูดตรงนี้เลยอย่าเพิ่งเอาไปเปรียบเทียบกับวันด้านะคะ เพราะว่าอีจีนเกรย์เก่งกว่าวันด้าประมาณพันเท่านะคะ เพราะว่าในเกมเนี่ยเป็น hitscan นะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าจีนเกรย์เนี่ยเป็น hitscan นะคะอ่ะมาเริ่มกันที่สกิลแรกกันเลย มามาเริ่มกันที่ passive แรกก่อนเลยนะคะ ทุกคน passive เนี่ยจะเป็นการยิงธรรมดาคลิกซ้ายไปแล้วเก็บ stack นั่นเองนะคะ ก็คือยิงครบ สาม ลูกเนี่ยจะทำการระเบิดออกมานั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเป็นกระสุนระเบิดออกมานั่นเองเนาะแล้วก็ passive ที่สองนะคะมีสอง passive เนาะเมื่อทำการระเบิดเนี่ยคือเก็บ stack ครบ สาม ระเบิดเนี่ยจะทำการ heal ด้วยนะคะทุกคนโอ้โหทำการ regen เลือดด้วยนะคะสำหรับฟีนิกซ์เนาะโอ้เอาจริงๆทุกคนเก็บ stack ได้เลือดคือโกงมากเลยนะเอาจริงๆเป็นด้วยฤทธิ์ที่ได้เลือดนั่นเองนะคะ ซึ่งตึงมากๆอ่ะการโจมตีคลิกซ้ายนะคะจะเป็น hitscan นะคะแล้วก็ยังสามารถยิงเป็น critical ได้นั่นเองนะคะ โดนหัวได้อะไรได้นั่นเองนะคะ ทุกคน อ่ะ กระสุนมีทั้งหมด สิบสอง นัดนะคะ และ เอช พี มี สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะทุกคน แล้วต่อมาสกิลคลิกขวานะคะ จะเป็นการวางบ่อไปนั่นเองนะคะ ทุกคน วางบ่อแล้วมีไฟลุกขึ้นมานะคะ แล้วถ้าศัตรูมี stack อยู่ไฟจะลุกหา stack ทันทีนะคะ ทุกคน เมื่ออยู่เป็นกระจุกเนี่ยจะสามารถไฟลุกได้รวดเลยพรวดพรวดพรวดเลยนะคะทุกคนค่อนข้างที่จะโกงมากนะคะสำหรับสกิลนี้ถ้าอยู่กันเป็นกระจุกเนาะต่อมาสกิล shift นะคะจะเป็นการ blink ออกไปนะคะ blink นิดนึง blink ระยะสั้นนะคะ blink หลบนะคะหลบสกิลนั่นหลบสกิลนี่นะคะ cooldown ค่อนข้างที่จะนานมากๆนะคุณนะประมาณนี้เลยนะคะเอาไว้ blink หลบหรือ blink เข้านั่นเองนะต่อมานะคะสกิล E นะคะจะเป็นการบินขึ้นฟ้านั่นเองนะคะ บินลอยล่องในอากาศนะคะ แล้วก็สามารถปิดลงได้นั่นเองนะคะทุกคนสำหรับสกิล E เนาะเอาไว้ combo กับสกิล shift ไว้ล่าศัตรูหรือไว้หนีก็ได้นั่นเองนะคะ ส่วนต่อมาสกิลสุดท้ายนะคะเป็นสกิล ultimate นะฮะสกิล ultimate ทำอะไรได้ทุกคนต้องคาดหวังกับจีนเกสมากๆนะคะคุณแม่ค่ะ ก็คือจีนเกเนี่ยจะกลายเป็นฟีนิกซ์นั่นเองนะคะ จะกลายเป็นนกนั่นเองนะ ก็คือเมื่อนกเนี่ยโดน ulti เฮล่าเนี่ยเฮล่าลงเลยนะคะ ก็คือไม่สามารถแบบใช้ ulti ได้แล้วนะคะ เอาง่ายๆนะ ultimate skill ของจีนเกเนี่ยค่อนข้างที่จะโกงมากๆนะคะ เมื่อ ulti ของจีนเกทำ damage แก่ศัตรูหรือทำ damage แก่ object ต่างๆอ่ะคือจะหายไปเลยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นป้อมเพนนีปาร์เกอร์หรือว่าเกิดของล็อกเก็ตแลคคูนหรือว่ากำแพงกรูทหายไปหมดเลยเว้ยทุกคนอะไรที่เป็น object เป็นเอ่อ summoner ทุกอย่างหายไปหมดเลย อย่างเฮล่าค่ะ ทุกคนดูนะอ่ะอย่างเฮล่าเนี่ยโดน ulti ปุ๊บหายเลยทั้งทที่ตัวเองลอยอยู่บนอากาศคือโดน ulti หายไปเลยนะทุกคนก็คือชีเป็นถึงกับ summoner เนาะเพราะว่ามีเลือดแยกออกมานะคะ ก็เลยหายไปเลยนะ ทุกคนเป็นตัวเคาน์เตอร์แบบเคาน์เตอร์ป้อมอีแลคคูนตอน ulti ได้คือแบบโอ้โหเคาน์เตอร์ได้หมดเลยนะ โอ้ทุกคนเอาจริงๆ ulti ของจีนเกเนี่ยมีประโยชน์มากๆถึงมากที่สุดสำหรับเกมนี้เลยนะ ทุกคนใช้สำเร็จแล้วนะคะ จะกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะตำแหน่งเดิมกับที่เรากด ulti นั่นเองนะคะ จะไม่สามารถไปพุ่งหาตรงนู้นได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือเอาไว้แก้ทางสำหรับจีนเกรนั่นเองนะคะ เป็นตัวล็อกเป้านะคะ เมื่อใช้ ulti เสร็จแล้วทีมนู้นไม่ตายนั่นเองนะ
A few moments later.
มาค่ะทุกคนมาดู gameplay ของจีนเกกันเลยนะคะ ว่าจะตึงขนาดไหนเนี่ยฟีนิกซ์เนี่ยน่ากลัวมากๆนะ เป็น duelist ตัวแม่ นี่นะคะอีเฮล่านี่เก็บ stack นี่กูได้เลือดนะคะ กู regen เลือดเวอร์กู regen เลือดได้ด้วยนะคะ อีดอกอุ้ยกู blink หลบจ้า กู blink หลบเอ่ยไปเลยเอ่ยนี่ นี่กูระเบิดเรื่อยๆเลยนะจ้าคลิกขวากูอีดอก คือ stack เยอะอะทุกคนดูนะ stack เยอะเมื่อไหร่ละคลิกขวานะคะ ลั่นหมดเนี่ย ระเบิดลั่นเวอร์อีดอก นี่นี่นี่อ๋อพุ่งไปดีกว่าแบบตัวแม่ นี่ shift หลบนี่ เนี่ยทุกคนมัน โอ พี มาก ๆ เลยนะคะสำหรับ skill ระเบิดเนาะมามาดู ulti กันค่ะคุณน้าขา ulti อ๋อเนี่ยทุกคนดูนะอีเฮล่าเลือดเยอะเหรอมึงเจอกูชนนี่ แล้วกูก็พุ่งลง object หายหมดแล้ว ulti นะคะ ก็ยังสามารถกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ เป็นการเคาน์เตอร์ไปในตัวเนาะเพราะว่าศัตรูเนี่ยจะได้รู้ว่าชีอยู่ที่เดิมนั่นเองนะคะ อืมทำ stack ได้ระเบิดได้นะคะ เป็นวงกว้างอีกแถมคลิกขวาเนี่ยยังสามารถทำ damage ได้อีกนะคะ ค่อนข้างที่จะแรงเลยแต่ skill หนีเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะสำหรับนี่ว่าชีเหมาะกับการเล่นเป็นตัว dive หรือว่าเป็นระยะไกลนะคะ สามารถเล่น dive ได้เพราะว่ามี regen เลือดไปในตัวด้วยเนาะสบายมากถ้าจะเล่น dive แต่ถ้าโดนล้วงก็ก็จบ แค่นั้นเลยนะคะทุกคนเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆเลยนะคุณนาค่ะเอาจริงๆ ฉันมองว่าเป็นตัวที่เก่งเก่งมากๆฉันไม่เคยเจอตัวอะไรที่เก่งขนาดนี้เลย เพราะว่าถ้าทุกคนจะมัวเสียเวลาเอาไปเทียบกับวานด้าแม็กซิมอฟหรือสกาเลตวิทเนี่ยเทียบไม่ติดค่ะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยสร้างมาให้เก่งโคตรๆ โอ พี โคตรๆนะคะ เก่งกว่าเฮล่าแน่นอนนะ เอออย่างเคาน์เตอร์เฮล่าได้ก็คิดดู แล้ว ulti เนี่ยไม่ใช่ damage เบาๆนะ damage แรงอีกแถม ulti เนี่ยยังสามารถได้ passive จากศัตรูด้วยนะคะ ทุกคนก็คือสามารถเก็บ stack มี stack อยู่บนหัวศัตรูได้อีกโอ้โห คือไม่รู้จะ โอ พี ไปไหนนะคะทุกคนก็ต้องรอดูว่าจะโดน nerf ไหมนั่นเองนะสำหรับเรามองว่าโดน nerf แน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับสรุป skill ตัวละครก็พูดไปหมดแล้วว่ามันดียังไงนะเป็น hitscan ตีใกล้ตีไกลเอาจริงๆนะไปได้ได้สนุกมากเลยสำหรับตัวละครนี้เนาะเล่นได้เล่นป่วนได้เลยนะทุกคนอืมแต่เจอไซล็อกก็อาจจะกรีดนิดนึงเนาะ <laughs> ulti โคตรดีเลยทุกคนละลายพวกของ object summoner ทั้งหลายเลือดพิเศษเลือดที่แบบแยกออกมาจากตัวอย่างเงี้ยคือระเบิดบึ้มหายไปเลย คือไม่คิดว่าจะแบบโอ้โหเวอร์ขนาดนี้ คือกำแพงกูดหายไปเลยป้อมหายไปเลยหายหมดปลาหมึกหายทุกอย่างหายหมดเออเอาละค่ะเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อยากให้รีวิว skin ไหนรีวิวตัวละครไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บ